อองตวน เซเมนโยอาจได้กลับมาร่วมงานกับคนคุ้นเคยอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจดาวยิงฟอร์มร้อนจากบอร์นมัธรายนี้ หลังเจ้าตัวกำลังโชว์ฟอร์มสุดโหดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เซเมนโยกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในซีซั่นนี้ เพราะเจ้าตัวซัดไปแล้วถึง หก ประตูในพรีเมียร์ลีก รั้งอันดับรองดาวซัลโวของลีก ตามหลังแค่เออร์ลิ่ง ฮาลันด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น ผลงานร้อนแรงแบบนี้ย่อมหนีไม่พ้นสายตาของบรรดาทีมใหญ่ โดยเฉพาะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่อาจเตรียมดึงเขามาร่วมงานกับริชาร์ด ฮิวจ์สผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสร ฮิวจ์สถือเป็นคนที่รู้จักเซเมนโยดีที่สุด เพราะเป็นเขานี่แหละที่เคยดึงแนวรุกทีมชาติกาน่ามาร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และตอนนี้เขากำลังมองหาผู้เล่นที่สามารถยกระดับแนวรุกให้กับลิเวอร์พูลได้อีกขั้น ในขณะเดียวกัน Talksport รายงานว่าก่อนหน้านี้เซเมนโยเคยได้รับความสนใจจากทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกจะต่อสัญญาใหม่กับบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้บอร์นมัธจะเสียผู้เล่นแนวรับตัวหลักไปถึง สาม คน ทั้งดีนเฮาเซน อิเลียซาบานยี และมีโลสเคอร์เคส แต่ทีมกลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ขึ้นมารั้งอันดับ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีก และต้องยอมรับเลยว่าส่วนใหญ่ของเครดิตนั้นมาจากฟอร์มอันร้อนแรงของอองตวนเซเมนโย อย่างไรก็ตาม บอร์นมัธไม่ได้คิดจะปล่อยดาวยิงรายนี้ออกไปง่ายๆ เพราะจากรายงานระบุว่าพวกเขาตั้งค่าตัวของเซเมนโยไว้สูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ และไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้น สื่อสเปนอย่างฟิชชาเฮสยังเผยว่าเชลซีก็กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมพิจารณายื่นข้อเสนอระดับเดียวกัน หากตัดสินใจเดินหน้าล่าตัวจริงในตลาดหน้า ตอนนี้เซเมนโยกำลังกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุดของพรีเมียร์ลีก คำถามคือเขาจะเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลเพื่อร่วมงานกับคนคุ้นเคยอย่างริชาร์ด ฮิวจ์สหรือไม่ หรือจะรอข้อเสนอจากทีมใหญ่ทีมอื่นที่พร้อมจ่ายหนักกว่า แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ